ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินแต่ก็ได้มาพบ
ไม่รู้ไม่รู้ลองคุยกันเลยนะ
นายกอบตและไล่เองนะครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์แต่ละฐานว่า
เอาแต่ไม่มีปัญหาโอเค
พื้นที่ของท่านมีอะไรดีบ้างนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ
แต่ก็อยากแนะนำพื้นที่ของทุ่งลานนะครับจริงแล้วทุ่งลานเนี่ยมันก็ กว้างๆเพราะว่าเป็นท้องถิ่นที่ยกท่านนามาจากอบต ครับมี 35.5 ตารางกิโลเมตร พื้นที่นี้ก็อยู่ที่ ทิศใต้ของเทศบาลเมืองควนลังนะครับ ทิศใต้ไม่ถึงมาทิศเหนือของเราเนี่ยติดกับเมืองควนลังพื้นที่หลักก็คืออยู่หน้าบริเวณหน้ากองบิน56ตลอดจนไปชนตำบลสะเดานะครับ พูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวที่เด่นตอนนี้ดังมาก็คืองานลาสั่ง นะครับเป็นงานประจำปีของเทศบาลไปเสียแล้ว
มีอะไรดีบ้างกับงานลาตั้งนี้
นะครับ งานลาสั่งเป็นงานที่ลักษณะงาน มันเป็นการสืบเขาเรียกสืบเรื่องราวของ คนทำนานะครับ หลังจากทำนาก็มาเฉลิมฉลองเล็กๆเนี่ยมันก็เป็นงานเล็ก
จัดมากี่ปีแล้วกับงาน
จัดมา 7 ปีแล้วครับ7 ปีแล้วก็วันนี้คนที่ไปงานลาสั่ง3 วัน 2 คืนเนี่ยก็คนเป็นหมื่นต่อคืนนะ เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนเอาเป็นวันปีหน้า
มีกิจกรรมอะไรบ้างกับในงานนั้นมีกิจกรรมมี
ก็ มันลาสั่งก็มีวิธีของ คนบ้านเรานะครับมีการ มีมามั่งมี
ส่วนใหญ่จะจัดในเดือนไหนปีไหนวันไหน
เล่นมาเดือน หลังจากลาสั่งก็ประมาณเดือนเมษาหน้าเลง
ทุกปี
ทุกปีนะครับ ที่อื่นเนี่ยวันนี้เราเนี่ยก็เป็นศูนย์เมค่ายสยคเนี่ยมันก็เป็นศูนย์เรียนรู้ของ ติดลูกค่ายในท้องถิ่นอื่นที่ต้องมาเรียนรู้กับเราเราเป็นแม่ค่ายเนี่ยเรามี10ท้องถิ่นไม่ว่าเทศบาลหรืออบตที่เป็นลูกค่ายเราก็ต้องมา เรียนรู้ที่เราในเรื่องของ มีที่ดังต่างๆที่เป็นวิธีของชุมชนท้องถิ่นนะครับที่กับเกลื่อนยืนได้ของตัวเอง นะครับ เราก็มีเรื่องเด่นเช่นเมื่อกี้ผมพูดเรื่องลาสั่งเรามีข้าวปลอดภัยในพื้นที่ นะครับมี200,000ปีหนึ่งผลิตข้าวได้200,000ประมาณ200,000กิโล
ข้าวนี่มีพันธุ์อะไรนะครับ
หลากหลายพันธุ์นะครับหลากหลายพันธุ์นั้นนะครับมี
อะไรพันธุ์ ที่โดดเด่นนี่มีพันธุ์อะไรบ้าง
ก็มีไก่กอข้อ ประเภทกอข้อต่างๆมีข้าวทุกหลายๆพันธุ์แต่เราเน้นเรื่อง ปลอดภัยผมไม่ใช่คำว่าอินทรีย์เพราะการที่ทำข้าวอินทรีย์เนี่ยมันต้องมีแนวกันชนน้ำแต่ว่าเราเนี่ยใช้ข้าวปลอดภัยข้าวเราเนี่ยเป็นวิจัยหลักการของวิธีของคนสมัยก่อนคือข้าวนายอยู่ได้ประมาณ10
ปลอดภัย
วันถึง15 วันเนี่ยไม่อันหมดกินหมด นะครับไอ้การเรียนว่าเป็นความต่างเรียนเราจะเน้นเรื่องของ สุขภาพเรื่องของอาหารที่ปลอดภัยพื้นที่เราก็เป็นพื้นที่ ที่ยังใช้ยึดถือประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นอยู่กับพอสมควร หลายๆมิตินะครับก็เชิญชวนที่ตรงลานนะครับมีหลายอย่างมีของดีหลายอย่างที่ อยากให้ทุกท่านมาชม นะครับ